โรงงานที่ลุงผมไม่มีผม
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ดร.จ๋องมาอยู่ที่SRB Healthcare Clinic แล้วดูซิว่าเจอใครหนึ่งสองสาม นี
สวัสดีค่ะ
่ เจอคุณกบยังไม่พอเจอใครอีกเจอคนนู้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
เจอผอเอกแล้วเดี๋ยวทักทายผอเอกก่อนนะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับวันนี้
บ วันนี้
มาทำอะไรครับที่ไหน
มานั่งอบซาวน่าเพื่อให้ร่างกายมันแข็งแรงสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น
ตกลงเขาเรียกสาวหน้าเหรอเนี่ย
ที่ SRB
โอเค
ที่ SRB ที่ระยองครับ ที่สวนสุภัตราแลนด์
ทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
ทำเพื่ออะไรวะ
อธิบายไม่ถูกไว้กบอธิบายดีกว่า
เป็นการทำทรีทเมนต์โดยใช้ออกซิเจน
ครับครับครับก็จะเป็นแทงที่ก็จะเป็นถังเป็นตู้อบแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้อบร้อนนะเป็นตู้อบร้อนร้อนไหมผอ
ร้อนมากเลยตอนนี้เหงื่อเต็มตัวเลยครับ
มากนี่ขนาดไหนกี่องศาประมาณสัก80นรกแตกเลยใช่ไหม
โอ้ย ข้างนอกก็ร้อนนรกแตกอยู่แล้ว
จริงๆจริงๆข้างในเราทำแค่ประมาณ38อันนี้เซต38ได้ 39
38 38
39 องศานะครับเพื่อที่จะหลอกให้ผิวหนังหลอกให้ร่างกาย รู้ว่าเรากำลังไม่สบายใช่ไหมเป็นไข้ นะครับแล้วก็ทำให้เม็ดเลือดขาวมันทำงานเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นับครั้งไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยกี่ครั้งแล้ว
นับครั้งไม่ได้ 10 กว่าครั้งแล้วค่ะ
10 กว่าครั้งแล้วนะโอเคโอเคสุขภาพเราดีเรื่อยๆ
ค่ะ ซึ่งทำแล้วสุขภาพเนี่ยดีมาก โดยเฉพาะตัวเองเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งค่ะ
แล้วเป็นไงเป็นมะเร็งปอดแล้วไงคะ
เป็นมะเร็งปอด ได้มาทำวิธีการฟื้นฟูเซลล์ที่SRB แล้วเนี่ย ก้อนเนื้อ
ตอนนี้ค่ามะเร็งหายไปเลย
ถ้ามะเร็งหายไปแล้วนะคะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากค่ามะเร็งหายไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ถ้ามะเร็งในเลือด
ค่ามะเร็งในเลือดอันนี้จากมะเร็งที่ปอดที่เราเป็นคือค่ามะเร็งหายไปแล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะเราเป็นมา
หลัง
ระยะเวลา4 ปี
4 ปีที่เราสู้กับมะเร็งนะฮะ
ที่เราสู้กับมะเร็ง
ค่ะค่ะโอ้เยี่ยมมากเลยกบ
แล้วก็ ก้อนในปอดนะคะ
ค่ะ
ก้อนในปอดเนี่ยยุบลงอย่างรวดเร็วมาก
โอเค
นะคะซึ่งในปอดเนี่ยมันจะมี เล็กๆเล็กๆอยู่เยอะแยะที่มันขึ้นมา
เป็นเม็ดเล็กๆกระจาย
เป็นเม็ดเล็กๆกระจายเต็มไปหมด
เต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้มันยุบลงไปหมดแล้ว แต่เราก็ยัง มาดูแลสุขภาพ เหมือนเดิมค่ะ
คุณกบได้อะไรจากกิจกรรมนี้เราคิดว่าเราเชื่อมั่นในกระบวนการใช้ออกซิเจนทรีทเมนต์ เพื่อที่จะมาบำบัดร่างกายฟื้นฟูเซลล์ร่างกายให้ต่อสู้กับเชื้อโรค
คือส่วนตัวเนี่ยคือทำงานอยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาก่อนนะ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
<laughs> เราไม่เชื่ออะไรง่าย
โดยเฉพาะคนนี้โดยเฉพาะคนนี้แม่งโคตรหัวแข็งเลยขอโทษโอเค
ๆตอนนี้เป็นกระทรวงการอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมนะ
ครับ อ่ะเหรอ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 เป็นอธิบดีท่านอธิบดีอ๋อเหรอเหรอท่านปลัดท่านปลัดกระทรวงท่านปลัดกระทรวง
เชื่อแล้ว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 ตอนนี้เชื่อแล้ว
ค่ะ
โอเค
ก็ เราต้องมีวิทยาศาสตร์อยู่ในตัวด้วยก็จากเดิมก็ยังไม่มั่นใจนะคะจากเดิมเลยแต่พอได้ศึกษานะก็ถามดร.นฤดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ากระบวนการมันทำยังเกิดจากอะไร
อ่า
ก็มีความเชื่อมั่นว่ามันมีวิทยาศาสตร์อยู่ในกระบวนการนี้
เยี่ยมมากใช่ใช่อาจารย์ก็ทำเก่งมากแล้วเครื่องแบบนี้นะ
นะ ค่ะ
โอ้คนอะไรคิดได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะเออ
ค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับ
เราก็เลยทำ ตอนนี้เรามีความเชื่อมั่นมากแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่า คนที่ ยังไม่เป็นอะไร
ยังไม่ป่วยก็ไม่เป็นไรอย่างดรจองนี่ก็ถือว่ายังไม่ป่วยนะฮะยกเว้นหัวจะขาวๆเท่านั้นเองนะครับ
ยังไม่ป่วย ค่ะ แล้วถ้าเกิดคนที่ป่วยไม่ได้เป็นมะเร็ง เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นนู่นนี่นิดๆหน่อยๆก็มาดูแล
ก็มาดูแล ร่างกายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ส่วนตัวใครที่เป็นมะเร็งอยากเชิญชวนให้มา
จริงๆเลย
จริงๆเลยเพราะว่า
จริงๆเลยเพราะเรารู้ด้วยตัวเอง
มันเป็นเทคโนโลยีที่ระดับนาโนมิตรนะคะ
นาโนมิตรตอนนี้เราเพิ่งสรุปกับทาง
ว่า
อาจารย์ว่าเราจะมันไม่ใช่นาโน
อือฮึ
เราเริ่มวิจัยที่นาโนแต่ว่าตัวสุดท้ายเราจบที่เฟมโต
อือฮึ
เพราะว่าถ้ามันไม่เล็กขนาดเฟมโตมันจะไม่เป็นมิส
อืม
มันจะไม่เป็นไอ
มันจะไม่เป็น
นะครับอันนี้นักวิทยาศาสตร์หลายคน เขายืนยันมาว่าถ้ามันไม่เล็กละเอียดขนาดที่อยู่ในระดับเฟมโต
ค่ะ
มันจะไม่เป็นไอปางอุ๋งขึ้นมา
นี่มันจะเป็นไอปางอุ๋งขึ้นมา
โอเคโอเคโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากเลยเนี่ยคนนี้อันนี้ของจริงครับคนที่เป็นมะเร็งแล้วหายแล้วเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพวกเรามานะครับ ส่วนคนนี้เดี๋ยวอีกสักคลิปดีไหมเนาะมันจะยาวไปแล้วเนี่ยนะ
พอก่อนพอก่อน
พอก่อนนะโอเคโอเคแล้วเดี๋ยวมาคลิปต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพนะครับสวัสดีครับ
พอก่อน